เฮ้ยล่างเอออ้าว
Blood is mine.
เฮ้ย ไอสัตว์มึงไม่ตาย
Blood is mine. You can't say no.
โอ้โหแม่งโคตรแรงไอ้เหี้ยเอ้ย เรียบร้อย คือมันเป็นแผนของพี่อะครับดึงมาสองตัวครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกครั้งกับช่อง JB Gamer นะฮะ วันนี้เรามาเล่น Sinestrea ป่าอีกแล้วนะฮะ เกมนี้ เราจะมาบอกว่าไอเทมลับชิ้นไหน ที่ทำให้ซินิถุย <laughs> อะไรวะเนี่ย ตัว Sinestrea จะเก่งขึ้นแน่นอนนะครับจะทำให้ตัวมันโกงขึ้นนะบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามเวอร์แน่นอน แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้กูดูผิดใช่ไหม
Now,
เอล สูเฟิร์สบัต
we are bloodbound.
อเลน มันเป็นไปได้ไงอะครับผมละงง เดี๋ยวนะ ใช่ไหม
I had a family once upon a time.
เฮ้ย อือหือแต่เพื่อนเราตามคิวมาได้สองคิว เออเออรับโตโร่หน่อยเพื่อน อ้าวเฮ้ยฟิกฟิกไอ้สัตว์
Now, we are bloodbound.
ฟิกอย่างนี้มีแต่คู่นะ เรียบร้อยไอ้นุ่นรอดไป ถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็นเอออย่าวิ่งไปทางนั้น เรียบร้อยเจอโจ๊กว่าแตก อ้าวเจอด้วง พูดผิด บอกเลยว่าแตกคู่ทีมกู
Want to
โอ้โห ชิบหายแล้วกู
Blood is mine.
โอ้โห มันคือด้วงไงกระโดดเข้า ครับ เออ สวยไหมล่ะ
Ning Chong
เรียบร้อย ฟอเรนเข้า คุณไอบิด เอ้ย เดี๋ยวนะ เออ กูจะช่วยเลนไหนดีวะเนี่ย ไอ้สัตว์
Now, we are bloodbound.
โอ้ มันไม่ตายไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันยังไม่ห้านาทีเลยทำไมมันยิงแรงอย่างวะไอ้ไอ้เนี่ย เอาละเกมตึงแล้ว อย่างนี้เข้าคอนเซปต์ เอ้ย อาเลนเพื่อน เอาแตกเองอะดูทรง เรียบร้อย อยู่ไหนวะ
It's boiling.
เฮ้ย ถามจริง มันสู้ไม่ได้ได้ไงวะ กูงง ไอ้ สัส
Want to come with me? It's boiling.
เออเออ โอ้โห มันสู้แม่นเอาเรื่องอยู่ ใจเย็น ใจเย็น ถอยก่อน ใจเย็นเพื่อน เราต้องค่อยๆเล่นนะ
Delicious.
อ้าว ชิบหายดวงเข้า เอาแล้ว เกมกูตึงแล้ว
Delicious.
ไอ้สัตว์กูแตกอีกไหมนี่ สตัน
I'm the only one left. Just me. You can't say no.
โอ้เทรดเลือดกลับมาได้ แต่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ โอ้ เอาแล้ว ตึงแล้ว โอ้ย กูเกือบแห้งอีก เฮ้ย เอ้ย เอาแล้ว อาเลนกูเอาแล้ว มึงกลัวเกมไม่สูสีเลยไงเพื่อน ถามจริงเถอะ
Want to come with me?
กูไปกูก็น่าจะแตกดูจากทรง อันติก็ไม่มี ว่ากูฟาร์มก่อนดีกว่า เอาตัวไปโยนเดี๋ยวไม่คุ้ม เพื่อนจับบนได้ป่ะ
Now, we are bloodbound.
จับไอ้นี่ดิ เฮ้ย เอาแล้ว กลางกูเอาแล้ว เอ้ย เอาว่ะ เฮ้ย ล่าง เอ้ย อ้าว ไอ้สัตว์มึงมาไง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วจ้า เอลสูแม่งเกิดแล้วตอนนี้ เงินสี่พันกูสองพัน มันน่าจะแตกอีกดูจากทรงอเลนกู เรียบร้อย อืมล่างก็แตกรัวๆบอกเลยจังหวะนี้ อืม เอาแล้วบันเทิงแล้ว เอลสูมันน่าจะมาแล้วเนี่ยดูจากทรงเนี่ย ไม่ใช่เอลสูแล้ว ก็เข้ามาดิครับ อืม ดูมันยิงกูไอ้สัตว์ กูหลบไม่ดีกูแตก โอเคมันมาแล้ว เฮ้ยเพื่อน นายจะเอาอย่างนี้จริงๆใช่ไหมเอ้ย โอ้โห เฮ้ย กูโดนแล้วเนี่ย เอาสตันสวย แตกโอเค เลือดกูมาช้าจังวะ เดี๋ยวมันไม่ตรงคอนเซปต์แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไม่ได้ใช้ไอเทมลับนะ กูดูจากทรงกูจะได้ใช้ไหมเนี่ย กูน่าจะแพ้ก่อน เดี๋ยวเพื่อน เออ เออ เออ
Can't say no.
ตีไม่เข้าเลยวะ ต้องฟาร์มรอของกันแล้วกันถ้าไม่ได้ป้อมเนี่ยน่าจะยากเอาเรื่องอยู่ เออสุยิงทีนึง กูแห้ง Nope. เอ้ยดีนะยิงไม่โดนไอ้สัตว์ เอ้ย เอ้ยเอ้ยมึงเข้าดิ โอ้ offlane กูไม่เข้าเฉยโน่นโตโร่กูไปแยกดันแล้วเป็นไงล่ะมึง เออเอามันมาคืนสักตัวก็ยังดี
I had a family.
เย้ยมันแรงจังวะ มีใครมาเติมกูบ้างเนี่ย มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย เอ้ย ฮะ อันติกูไม่มีเหรอเมื่อกี้ เอาแล้ว คือมันเป็นแผนของเราอะฮะแผนแบบหลอกล่อศัตรูให้ตายใจนะ เดี๋ยวถ้าเราได้โอมิอาร์มปั๊บ เราพลิกชนะเลย โอเค
Uh-uh.
ออฟไปอีกแล้ว ออฟ แผน แผนนี้มัน
Delicious.
มันใช้ได้นะเพื่อน แต่นายอย่าโยนบ่อยไม่เอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
Your blood is mine.
ได้ไหมนะ เอ้ย ได้อยู่ ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน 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 เออ ไปทั้งหมดสองตัว ฆ่าเขาได้ตัวเดียว ถือว่า เทรดมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วกูจะกันยังไงล่ะทีเนี้ย โอเค เคลียร์คลิปได้ก็โอเค ถือว่าตอบโจทย์ เอลสุฆ่าไปเจ็ดตัว เอ้ย แปดตัวแล้วไง
Can't say no.
โอ้โห dominating dominating ล็อก ล็อกแล้วมันยังไง เฮ้ยวางแถบสวยงามแน่นม โอเค โอ้โห ยิงที ไอ้สัตว์ เออ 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 อันติไม่มี ใจเย็น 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 รอของแป๊บ รอ ของแป๊บ
I'm the only one left.
ไอ้เพื่อนกูเอาอยู่ไหมเนี่ย
Just me. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เอาแล้ว แผนหลอกล่อศัตรูให้ตายใจอะครับ
An enemy has been defeated.
แตกไปอีกหนึ่ง
Let's move. An ally has been defeated.
มาแล้ววะ ทีมผมมาแล้ววะ
I'm the only one left. Just me.
มาแล้ว มาแล้ว
Your blood is mine.
เฮ้ย ไอสัตว์มึงไม่ตาย สวย
Valhor.
คือมันเป็นแผนของพี่เองไงฮะ หลอกล่อศัตรูให้ตายใจนะฮะ เป็นไง
Delicious. I Had a family. Once upon a time.
เอ้ย ไอ้สัตว์ เฟอร์เรนไอ้เหี้ยเอ้ย สวยงาม ด้วงมา ไม่กลับถอยนะไม่เอ้ยไม่กลับแตกนะเว้ย เป็นไง แผนหลอกล่อศัตรูให้ตายใจ คือแบบมันเป็นแผนของพี่เองอะครับน้องๆ เป็นไง แบบไปหลอกตายอะไรเงี้ย
Nahon Nasaparan
แบบศัตรูจะได้ตายใจเนี่ยฮะ
Ivalpana.
เราก็จะได้แบบให้เพื่อนเราเล่นแบบสวนทีเดียวจบอ๋อเป็นไง จบไม่ได้เพื่อนใจเย็น อืม คือแบบเพื่อนรีบอะนะ
Me.
อืม S S อะครับ ไอ้สัตว์ มึงยิงกูทีเดียวกูแตก เฮ้ย
Now,
จะแตกกูไอ้สัตว์
we are bloodbound.
ก็มาดิครับ สองบัฟ สองบัฟกลัวที่ไหนอะครับ เฮ้ย กดผิดไอ้สัตว์ อ้าว แตกไปหนึ่ง เอลสุ เดี๋ยว เดี๋ยวเอลสุ เดี๋ยวเจอผม เราห้าตัวมันสี่ตัวก็มาดิ ในจริงก็เข้ามา ไอ้สัตว์
Can't say no.
เอ้ย
Venus.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวย แผนเราสำเร็จ แต่เลนบนมันมีปลาเค็ม ไปเร็วเพื่อน บอกเลยว่าเจอหน้ามึงแตกแน่นอน อืม เป็นไง แผนหลอกล่อศัตรูให้ตายใจ
I'm the only one left.
เอ้ย ออฟกูไปไหนนะเรียบร้อย
Just me.
แตกแน่นอนมึง กูมาช่วยแล้วเพื่อน
Your blood is mine.
เอาโดนสตันบอกเลยว่ามีแห้งแน่นอนมึง มันเป็นแผนของพี่อะครับ
Now, we are bloodbound.
เดี๋ยวรออันติ เดี๋ยวรออันติแป๊บ กูมาแล้ว ไอ้สัตว์ มึงมาดิ
Want to come with me? My blood, it's boiling. You can't say no.
โอ้โห แม่งกดแรงไอ้เหี้ยเอ้ย เรียบร้อย คือมันเป็นแผนของพี่อะครับ ดึงมาสองตัวครับ โอ้โห เป็นไง แผนสำเร็จ อืม ก็ได้ดาวอะครับ น้องๆ
และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็สวัสดีครับ